สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาทำเมาส์ไฮไลท์นะครับ เป็นสีเป็นสี เผื่อว่าเอาไปใช้อัดหน้าจอวิดีโออะไรแบบนี้ครับ หรือว่าใครอาจจะทำงาน work from home แล้วก็อยากแชร์หน้าจอให้ทีมดู แล้วก็เมาส์ปกติมันดูยากอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็จะมาทำเป็นเมาส์ไฮไลท์นะครับ วิธีการทำก็มีหลายอยู่หลายวิธีครับ แต่วิธีที่ผมจะมาใช้ในวันนี้ก็คือการไปดาวน์โหลดมาครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นรูปเมาส์สำหรับใครที่ฟังวิดีโอหรือว่าหาลิงก์ดาวน์โหลดไม่เจอก็เข้ามาเว็บนี้ได้ครับ แล้วก็มาที่บทความนี้ครับ วิธีการครับ ผมจะไปดาวน์โหลดจากเว็บนี้ครับ อาร์ ดับเบิลยู ดีไซเนอร์ ดอท คอม ครับ เราจะทำการดาวน์โหลดนะครับ เราก็ต้องไปที่แกลเลอรี่ครับ เพื่อดาวน์โหลดตรงนี้ครับข้างบน จากนั้นเราก็สามารถเลือกเมาส์ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะค้นหาครับเพื่อให้มันตรงตามความต้องการจะได้หาง่ายๆครับ มันจะมีแบบเดียวหรือว่าแบบแบบดาวน์โหลดมาเป็นชุดก็มีนะครับ หรือว่าจะดาวน์โหลดแบบเดียวก็มีนะครับ ก็เลือกตามต้องการเลยครับ ในที่นี้ผมก็ดาวน์โหลดเป็นชุดแล้วกันครับ ผมจะดาวน์โหลดทั้งหมดเลย ตัวเอาเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ กดเข้ามาครับ แล้วก็มันก็จะบอกว่าจะดาวน์โหลดอะไรบ้าง ใครอยากใช้แค่อันเดียวดาวน์โหลดแค่อันเดียวก็ได้ครับ ก็คลิกเข้ามาแล้วก็ปุ่มดาวน์โหลดครับ เดี๋ยวผมจะลองดาวน์โหลดอันเดียวแล้วก็ดาวน์โหลดทั้งหมดให้ดูนะครับ อันนี้ก็ดาวน์โหลดอันเดียวก็กดคลิกดาวน์โหลดครับ จะเห็นว่ามันจะ .cru นะครับ ไปดูในโฟลเดอร์กัน เห็นว่ามันจะเป็น .cur นะครับ โทษทีครับ .cur นามสกุลมันครับ เดี๋ยวเราลอง back ไปดาวน์โหลดทั้งหมดดูครับ ถ้าดาวน์โหลดทั้งหมดมันก็จะเป็น zip มานะครับ ผมดาวน์โหลดไปไว้ที่ต้องการอันนี้ครับ เราลอง Open ออกมาจะเห็นว่าในเนี่ยมันก็จะเป็น ซี อาร์ ยู แล้วก็จะมีรูปอยู่เต็มเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้อันเดียวก็ดาวน์โหลดมาอันเดียวสำหรับใครที่ใช้หลายอันก็ดาวน์โหลดมาหลายอันนะครับ อันนี้ผมจะดาวน์โหลดให้ดูหลายอันนะครับ เห็นว่ามันจะมาหลายแบบเลยครับ ตั้งแต่ การ แบบเป็น text เป็นอะไรเนี่ย เป็น move อะไรครับ มันก็จะมีรูปแบบมาให้ พอเราได้เมาส์ที่ต้องการแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ ไปเปลี่ยนรูปเมาส์กันครับ ก็คือให้พิมพ์ว่า mouse setting นะครับ ไปที่ start เมาส์พิมพ์ว่าเมาส์มันก็จะขึ้น mouse setting มาให้ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นไปที่มุมขวาบนนะครับ ตรงนี้ครับ additional mouse option ครับ จะปรากฏหน้าต่าง mouse property ขึ้นมาครับ ไปที่ pointer ครับ แล้วก็เลือกตรง ที่ต้องการจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น normal นะครับ แล้วก็เบาไปครับ แล้วก็เลือก cursor เมื่อกี้ผมเก็บไว้ที่ใน ไดรฟ์ D แล้วก็ how to click temp นะครับ ผมก็ ไปที่โฟลเดอร์เมื่อกี้ครับ โอเคครับ อันนี้ผมเปลี่ยน normal select นะครับ ผมก็หา normal select ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ ผมก็ open ไป เห็นว่ามันก็จะเปลี่ยนนะครับ ลอง apply แล้วก็โอเคครับ เห็นว่าตอนนี้เมาส์ของผมเปลี่ยนเป็น highlight เป็นสีเขียวๆนะครับ จะสามารถทำให้เห็นชัดขึ้นครับ เวลาแบบ กดหน้าจออัดวิดีโออะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยววิดีโอต่อๆไปผมจะใช้เมาส์ไฮไลท์แบบนี้นะครับ หรือว่าจะแชร์งานให้เพื่อนดูอะไรประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่ ไม่อยากได้แล้วก็ไปที่เดิมครับ Mouse Setting กด Additional ครับ แล้วก็ Pointer แล้วก็ Use Default ให้มันเป็นค่าเริ่มต้นครับ แล้วก็กดโอเค มันก็จะหายไปนะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นได้นะครับ อย่างเช่น Help Selection แล้วก็ไปสามารถเลือกเลือกเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าเราจะ เอาจากที่ Windows มันมีให้ก็ได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะใช้เมาส์ ที่มันเป็น ไฮไลท์มานะครับ วิดีโอต่อๆไป สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณครับ